โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงคุยกับหมอนะคะ วันนี้คุยถึงโรคที่หลายคนต้องติดตามให้ดี เพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าทุกบ้านต้องมีประสบการณ์ในเรื่องของกระดูก โดยเฉพาะกระดูกพรุนและไปถึงกระดูกหัก ถ้ามีผู้สูงอายุในบ้านดิฉันเคยมีประสบการณ์คุณยาย กระดูกสะโพกหักค่ะ เพราะลื่นล้ม ผู้สูงอายุสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือการล้มแล้วกระดูกหักเพราะว่าเขาบอกว่ามีโอกาสเสียชีวิตสูงมากเลยทีเดียว โอ้โห นั่นเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นวันนี้จะมีคำแนะนำมาค่ะว่าเราจะดูแลผู้สูงอายุในบ้านเราอย่างไรไม่ให้ล้มและกระดูกหักได้นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กิจชัยลักษมีอรุโนไทยค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาออร์โธปิดิกคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
มาคุยเรื่องเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุจริงๆนะคะอาจารย์เรียกว่าครอบครัวของคนไทยเรามักจะอยู่รวมกัน
ครับผม
มีปู่ย่าตายาย
ใช่ครับ
พ่อแม่ผู้แก่เฒ่าร่วมอยู่กับลูกหลานนะคะอาจารย์
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราห่วงมากมักจะเตือนกันเสมอคืออย่าให้ล้ม
ครับ
ส่วนใหญ่สาเหตุของผู้สูงอายุที่ล้มเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
มีปัจจัยหลายอย่างมากนะครับ
ค่ะ
หลักๆก็คือเริ่มจากการสูง เมื่อเราสูงอายุเนี่ยฮะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อต่างๆก็เริ่มอ่อนแรง
อ๋อจริง
เริ่มมีข้อเสื่อมปวดหลังปวดเข่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือโรคประจำตัวต่างๆที่ที่ทำให้การเคลื่อนไหวต่างๆหรือการทรงตัวมีปัญหา
อ่า
เช่นคนไข้บางคนเคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ
อ่า
หรือเป็นพาร์กินสัน หรือสายตาไม่ดีนะครับ
ค่ะ อ่าสายตาไม่ดีเนาะตาฝ้าฟาง
ใช่ครับ บางท่านที่เล่าให้ผมฟังก็คือเช่นเขากั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ค่อยได้ ต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อยคราวนี้เข้าห้องน้ำบ่อยก็ก็ไปลื่นล้มในห้องน้ำใช่ครับถูกต้องครับรวมรวมถึงที่ที่คุณหญิงว่าก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมภายในบ้านพื้นห้องน้ำเปียก
โถ อ๋อเพราะพื้นเปียก อ่า อ๋อ
มีความลื่นมีมีสิ่งกีดขวางในทางเดินนี่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้สูงอายุเกิดการหกล้มในบ้านได้
อ๋อ ถ้าล้มแล้วล้มจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างคะอาจารย์
ใช่ครับ อ่าหลังจากหกล้มเนี่ยคือถ้าไม่บาดเจ็บก็โชคดีไป
ค่ะ ค่ะ
การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นได้ตั้งแต่ฟกช้ำดำเขียวทั่วไปนะครับ
อ่า
หรือกระดูกหัก อันนี้ก็จะซับซ้อนขึ้น เช่นข้อมือหักสะโพกหักสันหลังหัก
อ้าวล้มแล้วยันอ่าข้อมือหัก
ใช่ครับ มือยันแต่ผู้สูงอายุบางทีมือยันไม่ทันแล้ว เพราะว่าเริ่มช้าก็จะเอาก้นลง
ก้นลงอ่าสะโพกหัก
ก็จะเป็นสันหลังกับสะโพก จริงๆแล้วเนี่ยสะโพกหักเนี่ยมันส่งผลระยะยาว
อ่า
ต่อต่อผู้สูงอายุเองก็คือจากการที่คนที่เคยเดินได้นะครับ ก็จะต้องนอนนอนติดเตียงถูกต้องครับ
ค่ะ ติดเตียง
ถ้าถ้าไม่ได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าติดเตียงถ้าเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคสะโพกหักเนี่ยก็ถึงชีวิตได้เช่นกันถูกต้องครับ
โอ้โหมันไปไปใหญ่เลยเนาะ
ไปใช่ครับล้มทีเดียวเนี่ยบางทีคนไข้ชีวิตเปลี่ยนเลย
โอ้แล้วผ่าตัดไม่หายเหรอคะอาจารย์ผ่าตัด
ผ่าตัดได้ครับผ่าตัดได้ก็ก็คือกรณีที่กระดูกสะโพกหักเนี่ย
ผ่าตัดได้
อัตราการเสียชีวิตในหนึ่งปีนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้จากทั่วโลกนะครับข้อมูลทั่วโลกแต่ในกลุ่มที่รับการผ่าตัดเนี่ยอัตราการเสียชีวิตจะน้อยกว่า
ค่ะค่ะ อ่าค่ะส่วนใหญ่เราก็จะกังวลผู้สูงอายุผ่าตัดเพราะเราเคยได้ยินข้อมูลเฮ้ยยาสลบน่ากลัวนะวางยาไปฟื้นมาอัลไซเมอร์จำไม่ได้
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> เกี่ยวไหมอาจารย์หรือว่า
ครับ ครับ ก็
เป็นมีปัญหาระหว่างการผ่าตัดมา
อันนี้อันนี้เป็นเป็นปัญหาสำคัญเหมือนกันครับคือในผู้ผู้สูงอายุเนี่ยโรคประจำตัวจะเยอะ
ค่ะ
ฉะนั้นทีมแพทย์ที่จะมาดูแลเรื่องของกระดูกสะโพกหักเนี่ยก็ต้องเป็นทีมที่
ทีมใหญ่
มีแพทย์ทีมใหญ่ถูกต้องครับมีทั้งหมอที่เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุโดยตรงหมอโรคหัวใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
ศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกก็คือเป็นส่วนหนึ่งหมอผ่าตัดก็ส่วนหนึ่งที่ช่วยในในในอยู่ในทีมนี้นะครับรวมถึงพยาบาลที่มีความชำนาญด้านผู้สูงอายุโดยตรงและก็นักกายภาพบำบัด
ค่ะ อ๋อ อ๋อ เรื่องใหญ่เลยนะคะอาจารย์ทีนี้เวลาผ่าตัดกระดูกสะโพกมันเชื่อมต่อกลับมาได้เลยไหมอาจารย์
ใช่ครับ ก็กระดูกสะโพกหักเนี่ยมีการรักษาสองวิธีครับคือวิธียึดยึดกระดูกกลับเข้ามาก็รอให้กระดูกสมานติดได้แต่ในกระดูกหักบางประเภทเราไม่สามารถยึดได้ก็เปลี่ยนข้อสะโพกเทียม
อืม ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นการรักษาตามมาตรฐานนะครับ
อันนี้คืออยู่ในบนเงื่อนไขว่ากระดูกเดิมใช้ได้ด้วยเปล่าหรือเกี่ยวหรือถ้ามันพรุนมันเกี่ยวอะไรไหมถ้าคุณผู้ผู้ใหญ่
ถ้า กระดูกพรุนก็มีส่วนครับถ้ากระดูกพรุนเนี่ยการยึดยึดตึงกระดูกในบางครั้งมันก็อาจจะมีมีโอกาสเสี่ยงก็ถ้าในรายที่กระดูกพรุนมากหรือการกระดูกหักทับซ้อนมากก็จะพิจารณาทำเรื่องของการเปลี่ยนข้อสะโพกเทียม
อ๋อก็ต้องไปเปลี่ยนข้อ
ใช่ครับซึ่งการรักษาตอนนี้
ค่ะ
นักวิทยาการเนี่ยการเปลี่ยนข้อเทียมเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้เรื่องใหญ่ละ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับถ้าเราเตรียมตัวคนไข้ให้พร้อมมันก็ผ่าตัดได้รวดเร็วเนี่ยคนไข้ก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ค่อนข้างดีครับ
อ่าเพราะว่าถ้าอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุมักจะมีภาวะกระดูกพรุน
ถูกต้องครับ
ไหมคะอาจารย์อ่าค่ะมันป้องกันได้ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับทุกคน กระดูกพรุนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเป็นปัจจัยที่ผมว่าทุกคนน่าจะ จะต้องเจอหรือว่าอย่างน้อยก็เป็นกระดูกบางเนาะในในในภาวะที่ผู้สูงอายุที่หมดประจำเดือนนะครับในผู้หญิงหรือผู้ชายที่ที่หมดฮอร์โมนเพศในวัยที่สูงอายุมากมากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
ก็การป้องกันจริงๆต้องเริ่มแต่สมัย วัยรุ่นสมัย
หนุ่มสาวอ่าค่ะ
สมัยยังเป็นหนุ่มสาวนะกินอาหารกินแคลเซียมให้เพียงพอออกกำลังกาย
ค่ะ อ่า
ที่ที่มีการลงน้ำหนักนะครับเพื่อเพิ่มมวลกระดูกให้กระดูกเราแข็งแรง
ค่ะ อ่า วิ่งอย่างเงี้ยเหรอคะหรือกระแทก
วิ่งหรือการเดินก็พอครับการใช้การเดินการเดินสเต็ปการอะไรต่างๆก็ได้นะครับ
การเดินได้อยู่อ่า อ่าค่ะค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องใช้การทานแคลเซียมถ้าถ้าคิดว่าทานอาหารไม่เพียงพอนะครับ
ค่ะ
ทานแคลเซียมทานวิตามินดีหรือการโดนแดดก็รับวิตามินดีธรรมชาติ
อืม ค่ะก็จะช่วยได้ช่วงนี้คนกลัวโควิดกินวิตามินดีกันเยอะหน่อย
ครับ กินวิตามินดีก็ดีนะครับ
ช่วยกินแคลเซียมเสริมเข้าไปด้วยจะได้คู่กันนะอาจารย์
ใช่ครับถูกต้องถูกต้องคู่กันครับ
อะอายุเยอะไปแล้วไม่ไม่ทันแล้วใช่ไหมอาจารย์ทันไหม
อายุเยอะไปก็ก็ต้องมาตรวจครับส่วนส่วนมากถ้าอายุสูงสูงอายุแล้วตรวจแล้วเจอเป็นกระดูกพรุนเนี่ยก็อาจจะมีการรักษาด้วยยายากลุ่มที่เป็นยาเฉพาะของโรคกระดูกพรุน
อืม
ก็จะเป็นยาต้านต้านการสลายกระดูกยาเพิ่มการสร้างกระดูกอันนี้จะเป็นกลุ่มยาเฉพาะอีกที่ต้องให้ให้แพทย์เนี่ยเป็นผู้สั่งแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิด
ค่ะแต่ถ้าเป็นยาที่เราทานเองได้ก็คือวิตามินดีกับแคลเซียมทานคู่กัน
ครับ พวก ใช่ครับ ถูกทานคู่กันถูกต้องครับหรือ
อ่าจะช่วยป้องกันภาวะกระดูกพรุนได้
หรือถ้าทานนมทานน้ำเต้าหู้ที่มี งาดำอย่างนี้ก็ช่วยได้นะครับ
โอ้โหต้องทานเยอะไหมคะอาจารย์ทานทุกวัน
ทานเยอะนะครับทานเยอะเพื่อให้ ทานเยอะเลยครับให้ให้แคลเซียมได้ประมาณพันมิลลิกรัม
อ๋อต้องทานเท่าไหร่คะอาจารย์ถึงได้พันมิลลิกรัม
ถ้านมผมว่า สามแก้วไหมครับ
โอ้เนอะกินวิตามินดีกว่า <laughs> อาจจะอาจจะเยอะถ้าเด็กๆพอได้เนอะ
สองถึงสามวิตามินดีกว่าใช่ครับ ใช่ครับ
เขากินกันแบบครึ่งลิตรลิตรนึง
ใช่ครับ
ไอเราอายุมากแล้วสามแก้วไม่น่าจะไหวนะคะมีอะไร
ครับ
อาหารประเภทที่เสริมแคลเซียมก็คือพวกน้ำน้ำนมถั่วเหลือง
ใช่ครับ นมถั่วเหลืองครับแล้วก็พวกถั่วนะครับพวกถั่ว
อ่า ถั่ว ต้องเปลือกแข็งไม่แข็งอะไรเกี่ยวไหมอาจารย์
จริงไม่เกี่ยวนะครับถั่วทุกประเภทก็ค่อยมีถั่วลิสงได้ครับ
ถั่วลิสง ถั่วเขียวถั่วอ๋อได้หมดเลยอ๋ออย่างนั้นโอเคถั่วแดงถั่วดำทำขนมอะไรได้หมดอ่าค่ะพวกถั่วมีอะไรอีกคะ
ใช่ครับได้ครับ ใช่ครับ ได้ครับ แล้วก็พวกอาหารทะเล
ค่ะ
ครับ
ทานเสร็จแล้วต้องไปเดินตากแดดนิดนึง
ถูกต้องครับตากแดดประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง
ค่ะช่วงภาวะแดดประมาณช่วงเวลาไหนดีคะ
ครับ แดดประมาณช่วงสายๆ
แต่ถ้าเกิดโชคร้ายล้มกระดูกหักจริงปรึกษาคุณหมอมีวิธีการในการดูแลรักษาได้มากมายหลากหลาย
หลายๆโรงพยาบาลมีมีโครงการในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มข้อสะโพกหัก
อ่าอ๋อ
โดยเฉพาะนะครับโดยการผลักดันให้เกิดการดูแลอย่างองค์รวม
ค่ะ
แล้วก็ให้ผู้ป่วยได้การผ่าตัดให้เร็วที่สุด
ค่ะ
ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
โอ้สุดยอดสี่สิบแปดสองวันนี่เหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ สองวันครับมามาโรงพยาบาลแล้วก็ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงต้องได้รับการผ่าตัด
อ
พอืผ่าตัดเร็วเนี่ยมีการศึกษาแล้วพบว่าผลการรักษาดีกว่าการผ่าตัดช้า
ม ค่ะ
คือถ้าปล่อยให้ช้าไปเป็นสามวันสี่วันห้าวันหรือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะเกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมาก่อน
อืม
เช่นเกิดภาวะปอดติดเชื้อนะครับลิ่มเลือดอุดตันหรือเกิดการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะแผลกดทับขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนผู้ป่วยเหล่านั้นก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิด โรคแทรกซ้อนที่แย่ลงไปอีกบางคนก็เสียชีวิต
อ๋อโอ้
ครับผ่าตัดเร็วแต่ว่าก็ต้องมีทีมต่างๆช่วยกันดูแลทั้งวิสัญญีแพทย์อายุรแพทย์นะครับมาช่วยกันดูว่าให้การปลอดผ่าตัดรวดเร็วเนี่ยมันปลอดภัย
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
สำคัญคือความปลอดภัยด้วยครับ
ค่ะเอ๊ะเวลาผู้สูงอายุล้มในห้องน้ำเนี่ยเรามีวิธีการ ควรจะอุ้มหรือพาออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นไปโรงพยาบาลนี้ต้องมีวิธีการ
ถ้าสมมติญาติไปเจอเนี่ยท่านร้องเรียกความความช่วยเหลือแล้วมีสติดีก็ถามท่านว่าเจ็บตรงไหน
ค่ะ อ่าค่ะค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
ถามก่อนนะว่าเจ็บตรงไหนเจ็บถ้าถ้าแกบอกว่าเจ็บที่หลังหรือเจ็บที่สะโพกเนี่ยก็ไม่ควรเคลื่อนย้ายนะครับโทรเรียกรถพยาบาลหรือโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลรัฐบาลที่ใกล้บ้านให้ให้เขาไปรับ
อ่าอ่า ค่ะ อย่าชะล่าใจเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ล้มในห้องน้ำเออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายไปทายาหม่องอะไรไม่ได้นะคะถ้าล้มอาการเจ็บปวดที่สะโพกหรือว่าหลังเรียกรถพยาบาลแต่ถ้าอาการเจ็บป่วยในบริเวณอื่นที่ไม่ได้อันตรายก็รีบพาไปโรงพยาบาลเพราะว่าการดูแลยิ่งเร็วยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นเองวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กิตชัยลักษมีอรุโนไทยนะคะจากภาควิชาออร์โธปิดิกคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์พักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาหาอาหารทานกันบำรุงกระดูกกันดีกว่านะคะเอาละเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ ใช่ครับ ขอบพระคุณครับ
ทุกคนโปรดใส่ใจสักนิดชีวิตนั้นมีความหมายโปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา